ก็รักลุงป้าค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับผมเราอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับมีรถมานะครับ
ลุงพลป้าแตนตลกด้วยแล้วค่ะ
ดึกๆเดินๆนะครับอ๋อการไฟฟ้านะครับ
ค่ะค่ะดำดำจากพี่น้อง
น่าจะมีไฟดับหรือเปล่านะครับ
อยากใจ ฮะแอนอยากใจ
เป็นรถการไฟฟ้านะเมื่อกี้ก็มีพี่แอนนะครับนั่งไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน
เอ็นพาเต้มาค่ะว่า พี่เรนูสวัสดีเนี่ยเอ็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูแล้วลุงพันนอนนู่นนะครับ
อ่ะเหลืออีกสิบค่ะ เหลืออีกสิบนาทีค่ะจะครบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
นะคะเราจะได้ นะคะ
ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ
นะคะเออแต่ว่าเหลืออีกสิบนาทีค่อยลงนะคะ
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะครับ
สมชาย
ลมๆนะครับเนี่ย
จ่าเอ็มค่ะนะคะน้องจ่าเอ็มก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้จ่าเอ็มก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะด้านหน้าเนาะนะคะอย่างเราสวยๆวัยรุ่นก็จะไปหลับไปนอนกันค่ะนะคะสวยๆอย่างเรานี่มานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเกิดผู้ชายมาข่มขืนเราก็พาเขาไปข่มขืนเช่นกันค่ะ
จังว่าเสียเปรียบจ้ะ
โอ้ปล่อยบ่เสียเปรียบดอก
<laughs>
เพื่ออะไรก็จะให้เขาข่มขืนผู้เดียวค่อยข่มขืนนั่งนะแต่ที่ใช่แน่ๆมาสั่งว่า
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะที่หน้าบ้านลุงนะครับ
เหลืออีกเก้านาทีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนคุณเรนูให้หัวใจพลังบวกค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นที่พักของลุงพันธุ์
ตาก่อน
ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ น่าจะเข้านอนแล้วเนาะลุงพันธุ์ เอ้ายังมานอนบ่พะ ยังไม่นอนบ่
กำลัง กำ <coughs> ลังว่าจะอาบน้ำ
อ๋อนี่ครับเรามาทักทายขออนุญาตนะครับลุงพันธุ์ครับ
เดี๋ยวนะไปเสือกมา
ขออนุญาตนะครับผมยังไม่เคยมาเลยตรงนี้
ได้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 
นี่ครับเรา มาบุกบ้านลุงพันธุ์นะเพราะว่าเห็นแต่ในคลิปนะครับ ที่ลุงพันธุ์ย้ายมาตรงที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ ที่พี่หนึ่งเช่ากับพี่กิพี่เนียว โอ้มันเย็นเนาะ
เห็นไหม
อากาศเย็นดีนะ
อืมอากาศเย็นนะ
นี่ครับบุกบ้านนะครับตอนนี้ก็ใส่ผ้าขาวม้าอยู่ ถอดแล้ว อ๋อมีประตูล็อกสั้นนี่พ่อมบอก
ประตูใช้ระบบคีย์การ์ด
โอ้ขีกาสีแดง
เอาเชิญ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝากช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ
ครับครับผม
โอ้ทางในใหญ่ปะนี่บ่ ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ
อืม
กว้างมากนะครับเนี่ย พื้นที่ใช้สอย
ก็ประมาณนี้นะอืม
ตรงนี้อ๋อเป็นเป็นร้านเนาะแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ตรงนี้แม่ค้าเขาจะเขาจะยืนอยู่นี่นะครับพี่กิพี่นิวนี่เป็นชั้นวันนี้เพื่อนขยับมาตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ก็เลยโล่งอ๋อวันนี้มาดูบ้านโอ้
อืมที่รับที่นอนก็ประมาณนี้นะอ้าย
ยุ่งลายบ่
ก็มีอยู่
ลายเนาะลายเนาะ
ครับ
มันอยู่ในป่ายาง
ควรครับ
แต่ว่าพอกลางเราก็หายห่วงเนาะ
เออกลางแล้วก็เวลารับก็บ่มีแล้วอยู่
มันยังบินวีวีวีอยู่บ่
เออก็มีแน่บ่หลาย
อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้เอ้ย
อ๋อห้องน้ำในตัวครับ
ครับ
มาตรฐานนะลุงพันธุ์ลงได้หรอบ่
เอาแล้วครับ
ไล่คุยกับ เอฟ ซี ก็เลยตัวรอบดึกไล่ในห้องนี่แหละ
อืม ครับ
ในการเนี่ยไฟแจ้งอ่ะไฟบ้านลุงไม่ได้เปิดบ่
อืม อันพอดีเราปลดออกแล้วเพราะว่าเพิ่นจะเอาเป็นโซลาร์เซลล์มาใส่
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอา
มันจะได้ save
แม่นครับผม
ค่าไฟด้วย
ครับก็ประมาณนั้น
ผมก็เลยงงเอ้ามาหัวนี้ก็เป็นมืดๆ
พอดีเอาออกเมื่อวานเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อน
อ๋อนี่มีไวไฟไวไฟด้วยป่ะ
<coughs> นิกกี้ <coughs> นิกกี้
ลุงพันธุ์ได้ใช้ Wi-Fi ด้วยเนาะ
ครับก็ยังอันนั้นเดี๋ยวติดต่อประสานเพิ่นก่อนเพราะว่า
อ๋อตอนนี้ใช้ไม่ได้
อ่าระบบยังบ่ทันได้โอเค
โอ้สิได้มาขอ Wi-Fi กับลุงพันธุ์แล้วบัดนี้
ได้ครับ
ฮะ
โอเคไม่มีปัญหา
<laughs> จั่งใดคือว่าหันบ่เห็นไปกินข้าวนำหมู่
หือไปอยู่ไปตอนหลัง
บ่
ก็ไปนั่งกินกับหมวดฟื้นอยู่หั่นล่ะ
ขึ้นบ้านใหม่บ่มื้อนี้
ตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
ครับพอดีเก็บหั่นเก็บนี่เนี่ย
เดี๋ยว ขออนุญาตย่างไปทางพุ่นลุงพันธุ์
ดูตามสบายเลยได้เปิดไฟ
อ๋อเป็นครัวเนาะทางนี้จะเป็นครัวอืมโอ้เปิดไฟแล้วก็แจ้งเนาะ
ครับก็ประมาณนี้
กางเต็นท์ก็ได้ตัวอยู่นี่
เออ
ถ้าสิกางมานอนเป็นหมู่ลุงพันธุ์
ได้ได้ดูความยินดีเลย
อ๋อพูดถึงกางได้เต็นท์หนึ่ง
ครับเลือกเอาตามสบายเลย
โอเคครับไม่รบกวนลุงพันธุ์แล้วขอบคุณมากนะครับ
อืม อืมไม่เป็นการรบกวนมาเยี่ยมมายามกัน
ก็มาเยี่ยมมายามเนาะเพราะว่าไม่
อืมก็ดีอกดีใจ
ไม่ได้มา
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ห้าวันห้าวัน
ห้าวันเนาะ
เพราะว่ากลับวันวันอาทิตย์
อาทิตย์
ก็เห็นในคลิปเนาะ
ครับ
ที่ก็พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็ขนของมาช่วยกันเมื่อวาน
ก็ประมาณนั้น ครับ
ยกเตียงยกเตียงมุ้งยกอยู่นั่นคือไม่มีของแล้วเนาะ
บ่มีครับก็จะไปทำความสะอาดให้เพิ่นอยู่
อืม อืม
อาจจะเป็นมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับผมเอาลุงพันธุ์ทำธุระส่วนตัวเลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปเดินเล่นหน้าบ้านครับผมฝากไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับเข้าไปดูคลิปของลุงพันธุ์เยอะๆนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ
ดูคลิปดูไลฟ์สดครับผม
โชคดีครับ
ครับผม เดี๋ยวเราเดินไปหน้าบ้านลุง สักครู่นะครับ
มีรถมีรถมีรถ
เมื่อกี้นะครับก็มีรถของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ มาไม่รู้ว่าไฟดับอยู่ที่ไหนนะครับ วิ่งผ่านหน้าบ้าน ลุงนะครับบ้านกกอก ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดหน้าบ้านลุงนะครับ ก็ ดูความเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มีแค่ลมนะครับลมเย็นลมเย็น
ดีนะแถวนี้ไม่พูด
ลมโชยหน้าบ้านลุงบรรยากาศนะครับ
เออ ตัวไม่ขาวมดเลยนะ เอฟ ซี ทุกคนนายบุวัฒน์นะคะสวัสดีจ้ะอย่านอนดึกนะคะดูแลสุขภาพด้วยโอ้ได้ค่ะอุ้ยแต่ก่อนนะพวกเรานะนอนดึกแต่ตื่นเช้าค่ะนะคะมันชินมันชินแล้วค่ะเพราะว่าทำไมแอดแอนต้องชินเพราะว่าแอดแอนอยู่หน้าติดถนนก็จะมีเสียงรถเสียงราเสียงหมาเสียงอะไรนะคะส่วนมากก็ไม่ค่อยได้นอนหลับเท่าไหร่ละค่ะนะคะแต่ว่าก็แอบส่องอยู่ค่ะว่ามีอะไรผิดปกติไหมหน้าบ้านลุงต้นมะขามตรงทางนู้นทางนี้ทางนั้นก็จะแอบส่องดูค่ะนะคะอืมแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าส่องไปเจอของดีก็รีบถอยออกมา พี่จิตรารัตน์ราตรีสวัสดิ์จ้ะนะคะโอ้โหนะคะราตรีสวัสดิ์ท่านใดที่ทำงานก็รีบนอนเด้อแบบนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะขอบคุณมาก
นี่นะครับเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับ ตอน
นี่นะคะทุกคน เร
สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ เกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในหุบเขา
โอกาสดีมากนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยวบ้านกกอกนะครับ
คนนะใครที่
ลมเย็นสบาย
ต้องกลัวค่ะต้อง
นอนหลับ ปุ๋ยนะครับตื่นเช้ามาก็สดชื่นนะครับ
ไม่สบาย
รับโอโซนเช้าๆที่กกอก
ผู้หญิงทั้งคู่
มีทะเลหมอกให้ดูทุกวันนะครับผม
ก็เรา ทางเดียวค่ะเลี้ยงคนเดียว
โอเคนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ พูดคุยทักทายกันทางคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ
พรุ่งนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อกี้ก็เข้าไปทักทายลุงพันธ์นะครับ แล้วก็เดินดูหน้าบ้านความเรียบร้อยหน้าบ้านลุงนะครับ
ถ้าถ้าไม่ปิดเทอมก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ